ชื่อพลตำรวจตรีอภิชาติสุริบุญญาครับ เป็นรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยว ตำรวจท่องเที่ยวเราเกิดมาเพียงแค่สี่ keyword หนึ่งอำนวยความสะดวก สอง ปกป้องคุ้มครอง สาม บริการ สี่ สืบสวนเฉพาะคดีที่กระทบต่อการท่องเที่ยวเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้น นักท่องเที่ยวคนไหนก็แล้วแต่ที่ต้องการความช่วยเหลือจากตำรวจเนี่ยต้องนึกถึงตำรวจท่องเที่ยวเป็นคนแรกเลยครับ เพราะว่าคอนเซปต์เราคือตำรวจท่องเที่ยวนี่คือเพื่อนเดินทางคนแรกที่ท่านไว้ใจได้ของเรา ภาษาไม่ใช่อุปสรรคอีกต่อไป นักท่องเที่ยวต่างชาติที่พูดภาษาไทยไม่ได้ ที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เราก็จะมีห้าภาษาเนี่ยรองรับอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้น รับรองครับตำรวจท่องเที่ยวบริการได้อย่างถึงลูกถึงคนเลยครับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับ